สวัสดีครับท่านผู้ชมผมม่อนดีวีนะครับผมกลับมาแล้วมีใครคิดถึงผมหรือเปล่าโอ้โหคงไม่มีใครคิดถึงกูหรอกนะ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มีคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปพิเศษมากๆนะท่านผู้ชมโดยวันนี้ผมจะมา แกล้งแฟนโดยที่ผมจะปลอมตัวเป็นโจรนะท่านผู้ชมเข้าไปในบ้านตัวเองนะอ่าเห็นปะอีโม่งครับแต่ผมจะไม่ได้เป็นโจรเองนะท่านผู้ชมงงปะอ่าวันนี้ผมมีโจรมานะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนผมจับได้ไงว่าเป็นผมนะท่านผู้ชมวันนี้เลยเลยใช้คนแปลกหน้านะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เมื่อเขาเจอโจรขึ้นบ้านจริงๆปฏิกิริยาแฟนผมจะเป็นไงนะผู้ชมอ่าตอนนี้ผมได้เตรียมกับโจรด้วยนะแต่แฟนผมนี่ไม่รู้เรื่องสักอย่างนะผู้ชมเออผมไม่ได้เตรียมกับแฟนนะผู้ชมคลิปนี้ไม่มีการเตรียมใดทั้งสิ้นนะผู้ชมผมแค่เตรียมกับโจรอย่างเดียวนะโอเคนะอ่านี่คือโจรของเรานะผู้ชมดูลักษณะการแต่งตัวนี่มันต้องให้แนบเนียนครับโอ้โหดูหัวจรดเท้าครับท่านผู้ชมดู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 โอ้โหเป็นไง โอ้โห อย่างเนียนอย่างเนียนครับไอ้แสงที่ขาดไม่ได้นะผู้ชมเนี่ยอีโม่พรางใบหน้านะครับโอเคใส่เลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นผมก็อยากรู้จังเลยตอนนี้โอเคครับนี่ยังเหมือนเป็นไงห้ามลอกเลียนแบบนะครับท่านผู้ชมการเป็นโจรมันไม่ดีนะนี่ผมเพียงแค่ทำเพื่อการแสดงเท่านั้นนะครับย้ำเน้นย้ำอีกทีเพื่อการแสดงเท่านั้นนะครับโอเคอ่านี่เหมือนมากท่านผู้ชมดูโอ้โหยังเหมือนเดี๋ยวซูมหน้าให้ดูชัดๆนะ โอ้โหเป็นไงนี่คือโจรของเราท่านผู้ชมดู <laughs> โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชม อาจจะมีเสียงรถรบกวนนะท่านผู้ชมเพราะมันค่อนข้างที่จะอยู่ข้างๆถนนนะครับอ่าเสียงรถมาอีกแล้วโอ้โห เดี๋ยวปืนยิงเลย <laughs> โอเคท่านผู้ชม เอาอีกอย่างหนึ่งอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ครับ
เอามา โอ้โหไม่มีดอะมีดมีด
มีดพี่ปิ๊กเอาไว้ไหนไม่รู้
เอาบอยบิ๊กเอามีดมาโอ้โหขาดมีดไปไม่ได้นะท่านผู้ชมโอเคครับนี่เพื่อความเนียนนะท่านผู้ชมตอนนี้โอ้ทีมงานหรือว่าก็ได้ทำการนี่เป็นมีดปลอมนะท่านผู้ชมบอกไปก่อนอ่ามีดปลอมนะครับไม่ใช่มีดจริงนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเลยว่ามันมีดมีดปลอมจริงนะเดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อที่พันพลาสเทปไว้เพื่อให้มันเนียนนะท่านผู้ชมเออโอเคครับเดี๋ยวผมเปิดดูก่อน อ่าโอเคครับนี่มีดปลอมนะท่านผู้ชมดูเป็นมีดมีดการ์ตูนวันพีซนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูดำๆมันเห็นไหมโอเคครับอ่าผมใช้โจรถือแล้วเข้าไปจี้ผมในบ้านนะท่านผู้ชมเออนี่เดี๋ยวผมขอเพื่อความเนียนไงท่านผู้ชมเราต้องเอาพลาสเทปดำๆพันไว้นะอ่าพันตรงนี้มันไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไงท่านผู้ชมเดี๋ยวไม่เนียนเดี๋ยวไม่เนียนเออโอเคครับ อ่าผมก็พันสักครู่นะท่านผู้ชมโอ้โหเมื่อกี้แกะออกมาให้ท่านผู้ชมดูไงแต่หาว่าใช้มีดจริงหรือเปล่าอันตรายหรือเปล่าไม่มีอันตรายนะท่านผู้ชมผมบอกเน้นย้ำอีกทีนะท่านผู้ชมห้ามลอกเลียนแบบนะครับห้ามลอกเลียนแบบเลยนะโอเคนี่ท่านผู้ชมเพื่อความเนียนดู เป็นไงท่านผู้ชม <laughs> เป็นไงโอ้โหอย่างเนียน โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ทำการแต่งตัวโจรเสร็จเรียบร้อยนะแต่ผมก็จะเข้าไปอยู่ในบ้านกับแฟนนะท่านผู้ชมโดยที่จะให้โจรคนนี้เข้าไปนะท่านผู้ชมเออเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปบ้านผมนะท่านผู้ชมนะโจรของเราท่านผู้ชมอ่านี่โอเคฮะนี่พร้อมเตรียมพร้อมอ่ะ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมไปเราไปบ้านผมกันเลยเนาะ ตอนนี้ผมก็มาถึงหน้าหมู่บ้านบ้านผมนะท่านผู้ชมมาอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวผมเตรียมกับโจรอยู่นะท่านผู้ชม ผมจะบอกกับแฟนผมว่าผมจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ ไว้ตอบคำถามแฟนคลับอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมเออแล้วผมจะตั้งกล้องไว้ในห้องใช่ไหมเออแล้วพอโจรเข้าไปเออก็เห็นไหมเออที่จริงผมก็ซ้อนแผนกับแฟนไว้ว่าผมที่จริงอะผมจะถ่ายผมหลอกแฟนผมว่าจะถ่ายคลิป คิว แอนด์ เอ เข้าใจไหมอ่าแล้วผมก็ จะตั้งกล้องไว้ในห้องแล้วก็จะให้โจรเข้าไปท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงงงปะคงไม่งงนะเออผมอธิบายหลายรอบจังเลยพอผมพูดหลายรอบก็ว่าเอ้ยพูดหลายๆรอบวะเออเห็นปะก็กลัวไม่เข้าใจอย่างเงี้ยน่าจะเข้าใจกันอยู่เนาะเออคลิปนี้ผมไม่ได้เตรียมกับแฟนนะท่านผู้ชมจริงไอ้เรื่องจริงไงนะสาบานเลยนะจริงโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะท่านผู้ชมว่าปฏิกิริยาจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวเรามาทำคลิป คิว แอนด์ เอ กันนะครับอ่าท่านผู้ชมอยากรู้เกี่ยวอะไรตัวผมใช่ไหมถามเข้ามาได้นะท่านผู้ชมอ่านี่วันนี้ผมก็มากับแฟนผมนะครับท่านผู้ชมมา
ค่ะ
ได้ ไงชื่ออะไรแนะนำเขาด้วยดิ
ชื่อเตยค่ะ
อ่าโอเคท่านผู้ชมมา เดี๋ยวเราก็มาเดี๋ยวหาคำถามแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมผมหาคำถามก่อนโอเคครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยว ท่านผู้ชมนี่เธออย่าไปเขานั่งหน่อยอ่า อยากรู้ใช่ไหมว่ามีอะไรเกี่ยวกับผมบ้างเออวันนี้ผมก็จะมาบอกให้หมดเลยนะครับเพราะแฟนผมก็อยากเขาก็อยากบอกมาท่านผู้ชมว่า เขามีอะไรอยากบอกอ่ะเออเข้าใจปะ มาเดี๋ยวไปหนึ่ง คำถามแรกนะที่ท่านผู้ชมถามมานะว่าพี่ม่อนกี่นิ้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป มึงปลุกไอ้ผู้หญิงดิ มัดปาก เงียบ ปลุกดิ
ครับครับ
เร็ว
ต้องการอะไรอ่ะ
มีของเราไม่หมด เร็วดิ
เออ กูมัดแล้ว
มีทรัพย์สินอะไรบ้าง เอาไปหมด
กูมีแค่โทรศัพท์อ่ะ
เอามา
มึงจะเอาไปทำไม
เอามาเลยนะ
มึงหนีตำรวจไม่พ้นหรอก
เอามาดิ เร็ว มาอีก
มึงจะเอาอะไรมันเอาไปหมดเลยเนี่ย
มีอีกไหม
เดี๋ยวต้องการตังค์เท่าไหร่
แปดแสน
มึงบ้าไม่มี
มึงกี่มีมี
ไม่มี เออ
เร็ว มึงเงียบไปนะ
ต้องการอะไร
ต้องการตังค์เว้ย
เอาไปทำอะไร
เรื่องของกู
ผมไม่มีตอนเนี้ย
มันต้องมี
ปล่อยไปเถอะ
ไม่
ปล่อยพวกเราเถอะพวกเราไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน
แล้วให้มัดทำไมถามจริง
มัดไว้
เฮ้ยอยา มึงรู้มันทำอย่างนี้มันไม่ดี
มีอีกไหม
ไม่มี
ไม่เชื่อ
เธอมีอะไรอีกไหม
อยากได้อะไรก็เอาไปเลย
จะทำอะไรแฟนกู
เอากุญแจรถมา
มึงจะเอารถกูไปไหน
เร็ว
เธอให้มันไปดิ
มีอะไรอีก
มึงก็ได้ของที่ต้องการไปแล้วมึงต้องการอะไรอีกวะ
ต้องการตังค์เว้ย
กูไม่มี
กูไม่เชื่อ เอากล้องมา
กูขอนี้ไม่ไม่ต้องเอาไปได้ไหม
ไม่ได้ เร็ว
เดี๋ยวมึงยังไงมึงก็ต้องโดนตำรวจจับอยู่ดี
เร็ว
เธอ
มีอีกไหม เร็วดิ
มึงเปิดหน้าดิมึงแน่
เปิดทำไมอ่ะ
โอ้ไร้สาระ เธอ เขาแกล้งเธอ
เฮ้ยตกใจ ตกใจมากโอ้โห คิดว่าเรื่องจริง เฮีย
เป็นไงบอกความรู้สึกหน่อยฮะ
โอ้ยตกใจสุดขีดเลย
ตกใจจริงไหม
ทำอะไรไม่ถูกด้วยใช่กรี๊ดเลย ไม่เชื่อย้อนไปดูได้เลย โอ้โห
นะครับ
นึกว่า
เหมือนเหมือนไหม เหมือนไหม
โอ้เหมือน
โอ้โหเป็นไงท่านผู้ชมโอแผนนี้สำเร็จอยู่นะ
สั่นเลย สั่นเลยนะ โอ้
ตกใจดิโอ้ไหนไหนฟังฟังเสียงหัวใจดิ แผนนี้สำเร็จนะท่านผู้ชมผมไม่มีการเตรียมกับแฟนผมมานะอันนี้เขาไม่รู้เรื่องด้วยจริงนะครับผมแค่รู้เรื่องกับโจรนะอ่าวันนี้ก็ ขอบคุณโจรมากนะท่านผู้ชมอ่าหน้าครับเปิดหน้านะโจร โอ้โหนี่ขอบคุณมากครับวันนี้โอ้โหหล่อมากครับนี่เป็นไงเป็นไงโอ้โห อ่า ห้ามลอกเลียนแบบนะท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นการแสดงเท่านั้นนะครับอ่าห้ามลอกเลียนแบบนั้นเน้นย้ำกันอีกทีนะครับนี่เป็นการแสดงเท่านั้นนะครับถ้าท่านผู้ชมเป็นโจรจริงนี่โดนจับจริงนะบอกไว้ก่อนน้องๆหนูๆห้ามทำตามนะครับคนโตนี่น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะแต่พวกทีคนแบบวุฒิวุฒิภาวะไม่ถึงเออ เป็นไงมาบอกเขารู้สึกกล้องหน่อยวันเนี้ย ฮะ รู้สึกยังไง
ตกใจตกใจ คิดว่าแบบ คิดว่าแบบคนเรา
เอาคิดว่าจริงไหมคิดว่าแกล้งคิดว่าโดนจริงไหมจริงคิดว่าโดนปล้นจริงไหม
ตอนแรกก็ไม่เท่าไหร่นะ พอแบบพูดขู่เข้าไปขู่เข้าไปแม่งโคตรตกใจอ่ะเออ
โจรเราแสดงเนี่ยโคตรดีนะท่านผู้ชมวันนี้อ้าววันนี้คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมเนียนปะถ้าท่านผู้ชมชอบให้ผมทำคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะท่านผู้ชมแล้วเจอกันคลิปหน้านะอ้าวโอเคครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็มีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับสำหรับเว็บนี้ผมใช้บ่อยค่อนข้างที่จะบ่อยนะท่านผู้ชมเว็บนี้ผมเรียกเว็บนี้ว่าเว็บปั๊มตังเติมเกมนะท่านผู้ชมเออบางทีผมไม่ค่อยมีตังค์นะท่านผู้ชมผมลงทุนไปร้อยบาทเนี่ยผมได้กำไรมาประมาณ สามพัน กว่าหรือ สี่พัน กว่าบาทนะท่านผู้ชมนี่ชื่อเว็บว่าขั้นเทพนะท่านผู้ชมแต่ผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับอ่าเมื่อเข้าเว็บมาก็จะเป็นรูปแบบนี้นะท่านผู้ชมอ่าเว็บขั้นเทพนะอันดับแรกนะท่านผู้ชมเราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่มีสมาชิกนะท่านผู้ชมอ่าเมื่อกี้เข้ามาสมัครสมาชิกมาก็คือหน้าตาแบบนะ ชื่อสมาชิกรหัสผ่านเยียรหัสผ่านอีเมลเบอร์มือถือแล้วก็ชื่อเล่นแล้วก็ใส่ไปเรียบร้อยท่านผู้ชมแล้วก็กดสมัครไปเลยนะแต่สำหรับผมนี่ผมใช้เว็บนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยผมมีรหัสสมาชิกเว็บนี้แล้วท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบเว็บแป๊บนึงครับท่านผู้ชมนี่ให้เข้ามาที่สุ่มของรางวัลนะโอเคครับเมื่อเข้าเสร็จท่านผู้ชมในเลื่อนลงมาล่างๆนะมันก็จะมีให้สุ่มประมาณหลายรูปแบบมากนะท่านผู้ชมสำหรับการสุ่มบัตรเติมเกมท่านผู้ชมมีประมาณสุ่มแบบ lucky spin หรือว่าจะสุ่มแบบเป็นหีบสมบัติก็ได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาสุ่มแบบ lucky ดูนะท่านผู้ชมอ่าหรือ สุ่มเหมือนกงล้ออะไรท่านผู้ชมกงล้อสุ่มโชคอะไรประมาณนี้นะครับโอเคให้เราคลิกเข้าไปนะโอเคครับ โอเคนี่เมื่อคลิกเข้ามาท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวผมขอลดแป๊บหนึ่งนี่รางวัลก็จะมีประมาณนี้ท่านผู้ชมมีบัตรกันหน้าเชลรวมถึงบัตร TrueMoney นะท่านผู้ชมโอ้โห แถมยังได้ point คืนเนี่ยท่านผู้ชมมันค่อนข้างที่ผมคิดว่ามันคุ้มมากๆนะท่านผู้ชมสำหรับจะเล่นเกมนี้เราต้องทำการเติมเครดิตกันนะท่านผู้ชมสำหรับบางคนถามเติมเครดิตไงท่านผู้ชมอ่าให้เราทำการเลือกขึ้นมาท่านผู้ชมเติมเครดิตนะเนี่ยให้คลิกมาที่นี่หน้าสมาชิกของเราแล้วก็คลิกตรงเติมเงินนะท่านผู้ชมเห็นไหมอ่าตรงตรงตรงเติมเงินนะเออแล้วก็มีช่องช่องทางเติมเงินประมาณสามช่องทางนะท่านผู้ชม มีเติมเงินผ่านบัตร TrueMoney True Wallet แล้วก็โอนผ่านธนาคารนะสำหรับง่ายๆนะท่านผู้ชมผมแนะนำให้เติมผ่านบัตร TrueMoney Wallet นะท่านผู้ชมนี่เห็นปะ โอเคเนี่ย แต่ ผมว่าค่าที่จะเติมบ่อยนะท่านผู้ชมเว็บนี้เนี่ยเห็นปะก็ให้เราทำการโอนไปที่เบอร์นี้นะท่านผู้ชมถ้าเราทำการเติมเงินไปท่านผู้ชมให้เราทำการโอนไปที่เบอร์นี้โอเค โอเคครับเมื่อเราทำการโอนเสร็จนะผู้ชมให้เราทำการใส่เลขอ้างอิงนี้ไปนะเมื่อเราทำการโอนเสร็จจาก True Money Wallet นะผู้ชมอ่าโอนจากมือถือนะเข้า True Money Wallet สองเบอร์เนี่ยนะมันก็จะมีเลขอ้างอิงบอกนะผู้ชมเดี๋ยวผมขอใส่แป๊บนึงนะนี่เลขอ้างอิงจาก Wallet ให้เราใส่ไปเลยนะโอเคผมใส่ไปแล้วผมก็ทำการยืนยันการเติมเงินนะผู้ชมแล้วก็รอมันตรวจสอบสักครู่นะผู้ชมโอเคนะผู้ชมเนี่ย นี่คือเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะผมได้ทำการเติมเงินเข้าเว็บไปประมาณสองร้อยบาทเห็นปะเติมเสร็จเรียบร้อยนะผู้ชมมันเติมได้จริงๆนะผู้ชมแล้วก็ได้ตังค์จริงๆนะเห็นปะ Lucky Spin สุ่มครั้งหนึ่งใช้สิบบาทนะท่านผู้ชมบอกเลยว่ามันมีเปอร์เซ็นต์การได้นะโอเค คลิกเพื่อหมุนปกตินี่คือถ้าหมุนปกตินี่มันจะมีรายละเอียดบอกนะท่านผู้ชมเห็นไหม ถ้าเราแบบคลิกเหมือนคลิกหมุนพิเศษจะเสียประมาณจ่ายสิบห้า point นะแต่ถ้าเราหมุนปกติจะเสียประมาณสิบ point นะท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้นะโอเค หมุนแบบปกติไปก่อนเนาะแบบสุ่มๆเลิกแรกท่านผู้ชมอู้บัตรบัตรขอ Garena หรือบัตรทรูก็ได้จังหวะเนี้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ย oh my god ท่านผู้ชมโอ้โหปีนี้ปีแรกเป็นไงผมได้บัตรทรูนี่เลยว่าร้อยสิบบาท oh my god ดูดิท่านผู้ชม ได้จริงนะเห็นปะเดี๋ยวผมจะเติมเกมโชว์ให้ดูนะว่าชมว่ามันเติมได้จริงๆนะนี่เป็นไง ยินดีด้วยคุณได้รับบัตร TrueMoney oh my god นี่ขนาดหมุนปกตินะท่านผู้ชมคิดดูดินี่ขนาดหมุนปกตินะเดี๋ยวเราหมุนแบบหมุนพิเศษนะผู้ชมคลิกว่าหมุนพิเศษจะเสียสิบห้า point นะแต่ถ้าหมุนปกตินี่จะเสียแค่สิบ point แต่ถ้าหมุนพิเศษนี่คือสิบห้า point นะย้ำอีกทีนะผู้ชมโอเคมา ขอเถอะบัตรออกออกอยากได้เติมอยากได้ตังค์เติมเกม อุ้ยท่านผู้ชมผมได้ point เท่าไหร่วะ คุณได้รับรางวัล point จำนวนหนึ่งร้อยสอง point อุ้ยท่านผู้ชมเหมือนผมได้ตังค์คืนร้อยกว่าบาทอะจริงโอ้ได้โคตรเยอะเฮ้ยเหมือนผมไม่เสียอะไรสักบาทนะท่านผู้ชมดิเพราะผมใช้เว็บนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะท่านผู้ชมดูตังค์คงเหลืองผมดิแม้ผมเติมไปเลยเวลาผมอยากได้ตังค์เติมเกมผมก็ปั๊มไปเรื่อยๆเออดูดิโอ้ได้ตังค์คืนร้อยบาทแล้วเมื่อกี้เราเราหมุนไปกี่บาทสิบบาทแล้วได้ตังค์คืนร้อยกว่าบาทท่านผู้ชมคิดดูดิโอ้โหอย่างคุ้มอ่ะโอ้โหไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้อีกแล้วท่านผู้ชมดูดิ บัตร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 เฮ้ยโอ้ท่านผู้ชมบัตร Garena อุ้ยหนึ่งร้อยบาทยินดีด้วยคุณได้บัตร Garena หนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมเป็นไงยืนยันการรับของโอ้ ตอนนี้ถ้ารวมๆนะผมได้มาประมาณ สองร้อยห้าสิบบาทแล้วชมถ้ารวมแบบตังค์จริงๆนะ นี่บัตร TrueMoney นะมันเติมได้จริงนะผู้ชมดูไว้เลยดูไว้เลยว่ามันเติมได้จริงนะนี่เดี๋ยวผมจะเข้ามานี่ตอนนี้ผมเข้ามาที่บัตรเติมเกม Garena นะเพราะผมจะเติมเกม ROV ครับบัตรเติมเกมนะให้เราคลิกมาที่ ROV นะ โอเคท่านผู้ชมเนี่ยเราก็เลื่อนมาบัตร TrueMoney ใช่ไหมที่เราได้เมื่อกี้โอเคบัตร TrueMoney อันนี้เก้าสิบบาทท่านผู้ชมดูมันเติมได้จริงถ้าเติมไม่ได้จริงผมไม่ท่านผู้ชมเอาเต็มทีมหน้าผมเลยดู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 ดิท่านผู้ชมเป็นไงได้ได้จริง ๆ เห็นไหมมันได้จริงๆนะเว้ยมันได้ มันได้จริง ๆ ที่เราสุ่มมาท่านผู้ชมจริงนะต่อไปนี่บัตร Garena เฮ้ยเอาบัตรทรูก่อนนี่ต่อไปบัตรทรูหนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมดูเลย ดูเลยผมเติมโชว์เลยหาว่าแบบเฮ้ยเติมไม่ได้ใบแรกฟลุกหรือเปล่าดูใบที่สองดูใบที่สองมันเติมได้จริง ๆ จะบอกให้เห็นไหมโอ้โห สุดยอดต่อไปนี่ท่านผู้ชมต่อไปบัตรกันนานะหนึ่งร้อยบาทดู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 โอ้โหไม่อยากจะขิงให้โชว์อ่ะต่อไปบัตรกันหน้านะหนึ่งร้อยบาทโอเคนี่บัตรกันหน้า ให้เราใส่ไปเลยได้จริงๆครับเป็นไงโอ้โหเติมรัวๆผมเติมรัวๆจากวันนี้ต่อไปบัตรกันหน้าอีกหนึ่งร้อยบาทโอ้โห นี่ท่านผู้ชมดูมันได้จริงๆครับดู ก็ไม่อยากจะพูดให้ไปลองกันเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับเว็บขั้นเทพนะท่านผู้ชมเออที่ดูต้นทุนผมสุ่มไปประมาณไอ้จริงๆเลยหมดไปประมาณหกสิบกว่าบาทได้ต้นทุนมาเกือบสี่ร้อยกว่าบาทท่านผู้ชมสี่ร้อยกว่าบาทแล้วคิดดูตังค์ที่เราเหลือเราเติมไปโอ้โหโคตรคุ้มผมบอกเลยไม่ลองไม่ไม่รู้เว้ยเออไปลองดูนะท่านผู้ชม